ส่วนที่สหรัฐมีเหตุกราดยิงต่อเนื่องกัน สอง เหตุการณ์นะครับ พาไปดูเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นในโบสถ์ครับ เป็นเหตุการณ์ที่มือกราดยิงจุดไฟเผาโบสถ์เป็นของคริสต์นิกายมอร์มอนในรัฐมิชิแกนของสหรัฐ มีผู้เสียชีวิต สอง ศพนะครับ บาดเจ็บ เก้า ราย มือปืนก่อเหตุเพียงลำพังเปิดฉากกราดยิงภายในโบสถ์ในขณะที่กำลังอยู่ระหว่างประกอบพิธีทางศาสนา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ก่อนที่จะจุดไฟเผาอาคารนะครับ ในขณะที่เกิดเหตุมีคนหลายร้อยคนอยู่ภายในโบสถ์ก่อนที่ชายวัย สี่สิบ ปีจะขับรถกระบะพุ่งชนประตูหน้าโบสถ์ลงจากรถและเริ่มกราดยิงครับตำรวจเชื่อว่าคนร้ายรายนี้จงใจจุดไฟเผาอาคาร หลังจากที่เขาออกจากโบสถ์ไปตำรวจสองนายก็ไล่ล่าแล้วก็เกิดการยิงต่อสู้นะครับสุดท้ายเนี่ยคนร้ายเสียชีวิต ตำรวจยังไม่พบแรงจูงใจในการก่อเหตุของคนร้าย พนักงานสอบสวนก็กำลังตรวจค้นที่พักของผู้ต้องสงสัยในเมืองเบอร์ตันที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเป็นชายชาวนอร์ทแคโรไลนาเปิดฉากยิงจากเรือใส่ฝูงชนที่บาร์ริมน้ำมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามรายบาดเจ็บห้ารายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งของวันเสาร์ที่ผ่านมาใกล้กับบาร์และก็ร้านอาหารยอดนิยมริมฝั่งที่เมืองเซาท์พอร์ตครับผู้ต้องสงสัยเนี่ยระบุตัวก็คือนายเจลเอชนะครับขับเรือเล็กเข้าใกล้ฝั่งยิงใส่ฝูงชนแล้วก็หลบหนีไปก่อนที่จะถูกจับได้ในเวลาต่อมา ทางผู้บัญชาการตำรวจเซาท์พอร์ตบอกว่าการยิงครั้งนี้วางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างรัดกุมและสถานที่เกิดเหตุก็มีเป้าหมายชัดเจนครับ
ค่ะ